คุณเคยสงสัยไหมว่าดวงชะตาต่ำกว่าภพอริเป็นอย่างไร อกิตตินันพูดถึงวิบากกรรมของผู้รับเหมาหนุ่ม เขาต้องเผชิญกับหนี้สินและการสูญเสียที่หนักหน่วง การถูกหลอกลวงจากคนใกล้ตัวทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว อกิตตินันกล่าวว่าดวงของเขาต่ำกว่าภพอริและมรณะ เขาต้องการพลังที่มากกว่าเดิมเพื่อแก้ปัญหา ติดตามตอนหน้าสำหรับวิธีแก้ปัญหาที่จะมาถึง
เขาเคยคิดว่าความมืดจะไม่มีวันจบลง แต่แล้วเพื่อนเก่าก็โทรมาชวนเขา งานมูลค่าหลายร้อยล้านกำลังรอเขาอยู่ เขาเริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เขาปรับตัวและเรียนรู้จากคำแนะนำ เขาไม่ยอมแพ้และยอมรับความช่วยเหลือ และในที่สุดเขาก็ยิ้มออกมาอย่างมีความหวัง
ดวงชะตาของคุณไม่เคยทิ้งคุณเลย เชื่อในตัวเองและยอมรับการช่วยเหลือจากเพื่อน ชีวิตคุณจะมีทางออก เสมอแม้จะไม่ทันที ทุกปัญหามีทางออกอย่ายอมแพ้ อย่าเดินคนเดียว มีเพื่อนอยู่เคียงข้างเสมอ เมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างจะเข้าที่ ติดตามอาจารย์กิตตินันท์ออกโรงทุกตอน
คุณเคยรู้สึกว่าชีวิตมันยากเกินไปไหม เมื่อคุณพบกับปัญหาที่ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไร อกิตตินันมีคำแนะนำที่สามารถช่วยคุณได้ คำแนะนำที่แม่นยำและเชื่อถือได้ คุณจะได้เรียนรู้วิธีการปลดล็อกปัญหาของคุณ เพียงแค่ติดต่ออกิตตินันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม สอง หรือแอดไลน์ ไอ ดี คิทนุน ดอท คอม เพื่อเริ่มต้น ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเมื่อคุณมีแนวทางที่ถูกต้อง อย่าปล่อยให้ปัญหามันหยุดคุณ ทุกคนมีปัญหาแต่การหาทางออกคือสิ่งที่สำคัญ เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณวันนี้ เพราะทุกปัญหามีทางออก